สวัสดีค่ะ วันนี้ปองก็จะมาสปอยล์หนังเรื่อง Forgotten หรือว่าความทรงจำพิศวงนั่นเองนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าเป็นหนังที่ดูแล้วงงมาก เออพิศวงจริงๆเลยนะคะ เราตัวคนดูนะคะพิศวงเพราะว่าเอ่อในในเรือเรื่องหรือประมาณเรื่องย่อมันพูดประมาณว่าเมื่อพี่ชายถูกลักพาตัวหวนกลับมาปรากฏตัวแต่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนและไม่เหลือความทรงจำสิบเก้าวันก่อน จินซอกจึงมุ่งมั่นหาความจริงเบื้องหลังการลักพาตัวปริศนาครั้งนี้นะคะ เออมันมันแบบเปิดเรื่องเรื่องหัวข้อที่เขาแบบไตเติ้ลมาประมาณนี้เออก็เลยดูไปงงงงยังไงคะไปอ่ะไปเข้าใจเนื้อเรื่องจริงๆตอนจะจบแล้วประมาณสิบนาทีสุดท้ายนะคะทุกคนปองถึงเข้าใจว่าอ๋อที่จริงอ่ะมันเป็นแบบนี้นี่เองเหมือนเขาเอาเอาแบบเปิดเรื่องมาเขาเอาท้ายเรื่องมาไว้ข้างหน้าเรื่องเลยมันเลยทำให้เรางงๆนะคะก็ไปเข้าการสปอยเลยนะคะว่าทำไมเนื้อเรื่องทำไมถึงทำให้เรางงๆนะคะเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่าจินจุนซอกเนี่ยเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยนะคะตอนนั้นน่ะเขากับพี่ชายเขาแล้วก็ครอบครัวเขาเนี่ยกำลังนั่งรถไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งและทีเนี้ยก็ประสบอุบัติเหตุและทีเนี้ยพี่ชายเขาก็เลยเหมือนกับคล้ายๆว่าอาการสาหัสต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ต้องใช้เงินจำนวนมากอย่างนี้นะคะแล้วก็พ่อแม่ของเขาก็เสียชีวิตนั่นเองแล้วก็ในช่วงปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดที่เขาย้อนกลับไปเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าที่เกาหลีเนี่ยเกิดวิกฤตทางการเงินคล้ายๆว่าฟองสบู่แตกทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อประมาณว่าล้มละลายผู้คนตกงานแบบจำนวนมากแล้วทีเนี้ยจินซูซอกเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าพยายามแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหางานทำหรืออะไรก็ได้เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมารักษาตัวพี่ชายเขาที่นอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่อย่างนี้นะคะจนกระทั่งหางานที่ไหนก็หางานไม่ได้ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะได้มีคนติดต่อว่าจ้างให้เขาเนี่ยไปฆ่าคนนะคะแต่ว่าเหตุผลที่ให้ฆ่านี่ก็คือในครอบครัวนั้นจะมีพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะก็จะมีลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนแล้วก็ภรรยาแต่คนว่าจ้างก็บอกว่าให้ฆ่าเฉพาะคนเป็นแม่ห้ามฆ่าคนเป็นลูกนะคะและแล้วก็ซินจุนซอกก็เหมือนกับเขาไม่มีทางเลือกเขาก็เลยตัดสินใจรับงานนี้แล้วก็ไปฆ่าครอบครัวนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าเกิดความผิดพลาดนะคะชินจุนซอกเนี่ยก็ได้ฆ่าลูกสาวแล้วก็แม่นะคะ ไปนะคะทีนี้ก็เหลือไว้เฉพาะน้องชายนะคะ และคนที่เป็นคนจ้างวานฆ่าก็ไม่ใช่ใครคนไหนนะคะก็คือเป็น เป็นหมอนะคะที่รักษาตัวพี่ชายของชินจุนซอกแล้วก็เป็น สามีของหญิงคนที่ตายแล้วก็พ่อของคนที่ตายเหตุผลที่เขาฆ่าก็เพราะว่า ก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งเดือนนะเขาแบบได้ทำประกันชีวิตประกันต่างๆเนี่ยก็คือ สรุปง่ายๆคือว่า ฆ่าเพื่อต้องการที่จะเอาเงินประกันชีวิตอุบัติประกันอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ชินจุนโซก็หลังจากที่ ฆ่าแม่แล้วก็ลูกสาวของคุณหมอคนที่จ้างวานตายแล้วก็เหมือนกับไปพบแล้วก็อ๋อเขาไปเห็นรูป เห็นแผ่นป้ายก็ถึงได้รู้ว่าคนที่จ้างวานฆ่าก็คือสามีของเธอนั่นเองแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับ ยืดยุ้ฉุดกระชุดไปก็ไปถามเหตุผลคุณหมอว่าทำไมถึงจ้างวานฆ่าเพื่อต้องการเอาประกันใช่ไหมและหลังจากนั้นก็เหมือนกับ หมอเนี่ยเขากำลังจะต้องการที่จะฆ่าชินจุนซอกแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุหมอก็เลยร่วงตก ตกลงไปอ่ะ ก็เลยทำให้ตายนั่นเองนะคะแล้วด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็เลยทำให้จินจุนช็อกเนี่ยแบบเขาเหมือนกับ เขา ช็อกหมดสติจนแบบความจำเกี่ยวกับการฆ่าคนนั้นเขาคือแบบลืมไปหมดเลยนะคะว่าเขาเคยฆ่าคนนะคะ จนกระทั่ง อยู่มาวันหนึ่งและทีเนี้ยก็ครอบครัวนั้นก็เหลือเฉพาะอ่ะลูกชายคนเล็กคนเดียวที่จินจุนซอกเขาไม่ได้ฆ่านะคะและทีเนี้ยเขาก็เติบโตมาแล้วเขาก็เหมือนกับว่า พยายามตามหาตัวฆาตกรจนเขามาพบจินจุนซอกแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยจินจุนซอกคือเขาจำอะไรไม่ได้แล้วนะคะส่วนลูกชายคนเนี้ยคนที่เหลือรอดชีวิตมาหนึ่งคนก็พยายามสืบหาความจริงจนรู้ว่าจินจุนซอกคือฆาตกรแล้วก็เหมือนกับ วางแผนนะคะแบบว่า ล่อลวงแบบว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้จินจุนซอกเนี่ยเขาจำเหตุการณ์วันที่เขาไปฆ่าครอบครัวนี้ให้ได้นะคะก็เลยพากลับมาที่บ้านหลัง หลังเกิดเหตุนะคะแล้วก็เหมือนเขาก็แบบเหมือนแกล้งจำลองเหตุการณ์แบบทำเสียงอึกทึกคุกโครมให้เหมือนตอนแรกปองก็คิดว่ามีผีแต่ไม่ใช่หนังผีนะคะประมาณคล้ายๆหนังผีแบบน่ากลัวมากนะคะทุกคนเออนั่นแหละ ก็พยายามฟื้นความทรงจำนะคะอืมจนกระทั่งแล้วเขาก็เลยถ่ายมาแบบก็มีฉากเนี่ยค่ะฉากที่ว่าพี่ชายถูกลักพาตัวนะคะ เนี่ยมันก็เลยทำให้เรางงนะคะเนื้อเรื่องทั้งหมดก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะก็คือความทรงจำพิศวงจริงๆและและสุดท้ายแล้วแล้วก็ ก็จินจุนซอกก็แบบจำจำได้แหละว่าเขาเคยฆ่าครอบครัวนี้แล้วก็แบบลำดับเหตุการณ์นี้แต่เขาก็ ไม่ยอมบอกลูกชายคนที่รอดชีวิตมานะคะว่าพ่อเป็นคนจ้างวานแต่ว่า ลูกตัวลูกชายเองเขาก็สืบรู้มาแล้วแหละว่าสรุปแล้ว การตายน่ะก็คือพ่อเขาเป็นคนจ้างฆ่าแม่เขาเพื่อต้องการที่จะเอาเงินอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้รู้ความจริงปรากฏว่าอีตาลูกชายคนที่รอดชีวิตมาเนี่ยเขาก็กระโดดตึกฆ่าตัวตายนะคะส่วนชินจุนซอกก็ฉีดยาตายนะคะสรุปแล้วก็คือตายกันทั้งหมดนั่นเองนะคะแล้วก็ นั่นแหละก็เลยย้อนกลับไปแล้วก็ย้อนกลับไปอีกประมาณว่าต้นเรื่องเขาหยุดผู้ชายคนที่ชื่อจินจุนซอกเนี่ยเขาหยุดความทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ก่อนที่ก่อนที่ เขาอาจจะขึ้นรถไปกับครอบครัวก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเขาก็ได้พบกับครอบครัวของคุณหมอนี่ด้วยนะคะทุกคนเออนั่นแหละมันเป็นอะไรที่บังเอิญบังเอิญมากนะคะสรุปแล้วก็เป็นหนังเรื่องความทรงจำพิศวง ส่วนคนดูเองก็พิศวงเหมือนกันกว่าจะรู้เรื่องราวจับต้นชนปลายได้ก็อ๋อ ไปรู้ตอนอ่ะสิบนาทีสุดท้ายนะคะสำหรับปองแต่สิ่งหนึ่งที่ปองดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าปองชอบเพลงประกอบนั่นเองนะคะก็เหมือนแบบตอนแรกมันเป็นไตเติ้ลมาอุ้ยเพลงเพราะมากก็เลยตัดสินใจดูหนังเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกคนก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ปองก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปองด้วยค่ะด้วยนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ฮันยอง